สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คุณกลับมาอยู่กันในช่องระแซซัน Channel นะครับผมนะ วันนี้นะครับผมจะมาแกล้งครับ แกล้งอีกแล้ว เราจะมาแกล้งคนกันอีกแล้ววันนี้ โอ้แกล้งใครไปไม่ได้เลยนะครับผมนะ มีคนเดียวที่ผมจะแกล้งก็คือคุณโอ๊ค คุณโอ๊ค ถ้าคุณแบบ ยังไม่รู้จักคุณโอ๊ค แสดงว่าคุณไม่เคยดูคลิปผมนะครับผม คุณก็ต้อง สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูคลิปผมนะ แล้วคุณถามว่าไอโอ๊คเนี่ยคือใคร ผมจะขึ้นรูปคุณโอ๊คให้นะครับ นี่จะขึ้นให้ตรงนี้ นี่ ขึ้นรูปคุณโอ๊คให้ วันนี้นะครับผมกับแตมอีเดเซอร์นะครับอย่าลืมไปติดตามอีเดเซอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะ ก็ วันนี้ครับผมจะมาแกล้ง เป็นแบบ เอาเสียงผีโทรไปหามันนะครับ ดู เพราะว่าวันนี้มันมานอนบ้านเต็มนะครับ เราจะมาดูว่า โอ๊กเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงครับ เวลา ผีโทรมาหาอย่างเงี้ยนะครับผมนะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของท่านนะครับผม เราไปรับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับผม ไปครับ
โอ้มีเสียงไหมเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งมีเสียงอะไรไหม
โทรศัพท์เขา ฮัลโหล ฮัลโหล โหล ฮัลโหล
อะไร อ่ะเดี๋ยวกูช่วยถ่ายไว้เป็นหลักฐานเผื่อมึงโดนกวนไง
ฮัลโหลสวัสดีครับ อุ้ยเหี้ยเสียงโคตรร้อนนะเต็ม
ไหนเปิดให้กูฟังด้วย
เหี้ย
กูจะถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
เสียงโคตรร้อนอะ
ไหนเปิดให้กูฟังด้วย เสียงใคร เสียงใครเฮ้ย เขาถ่ายไว้เป็นหลักฐานเผื่อกะว่าจะเก็บข้อมูลได้ เสียงอะไรวะ โอ้มึงทำไมมึงทำหน้ากันนะ
ไม่รู้ดิ เสียงใครวะ
เสียงเหมือนเด็กเหมือนผีนางรำอะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่ไม่ใช่หรอกมั้งเขาคงคิดไปเอง เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไปเองเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เขาไม่ใช่ละ
ฮะ
เชื่อดิ ไอ้เหี้ยโทรมากวนหรือเปล่าวะ จัดแต้มถ่ายไปยัง
ถ่ายไปแล้ว
เออแก้ตำรวจจับให้จับมือได้ที่นี่ทะลึ่ง
ทะลึ่ง
ผิดคนละ ฮัลโหล อะไรนะ
เป็นไงบ้างครับคุณโอ๊ค
โทรมานี่
สบายดีไหมคุณโอ๊ค
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
<laughs>
แม่ง ว่าแล้วไอ้เหี้ยหมา
เป็นไงตอนแรกคิดว่าอะไร
ผีแม่งไอ้เหี้ยผี ต่อเสียงแต่
ไอ้แจมตั้งกล้องอยู่ไหมเนี่ย
นี่ถ่ายอยู่
ไอ้แต้มไอ้
เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย
ไอ้มันก็ดีนะ
เอากูหลอกได้เฉยเลยว่าจะถ่ายเป็นหลักฐาน
ไอ้เหี้ยนึกว่าใครโทรมาว่าแม่ง
กูสาถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลยนะโอ๊ค
ลบเต็มลบเต็มอย่าลง เต็มอย่าลงขอ
กราบปิดคลิปหน่อยนะกราบปิดคลิปหน่อย
ถ่ายไปคลิปหน่อยมองกล้องกูหน่อย
เออกูไหว้มึงก็ได้เต็ม <laughs> อย่าลง
เออบอกก่อนบอกอะไรคนดู
ปิดคลิปหน่อยกราบปิดคลิปหน่อย
ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่อง Eraser V1 ด้วยนะครับ
มาเซซันด้วยดิ
และระแซซันด้วยนะครับ
เออ
ยิ้มแฉ่ง